อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวย เน้นย้ำเลยว่าเป็นราคาส่งด้วย ราคาส่งทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงานโบราณจากปีนังนะคะ จะเป็นงานทำมือค่ะ ต่างหูบุหงา ประดับไปด้วยเพชรซีกแท้ไม่รองซับค่ะ มาในราคาเพียง 13,800 บาท ตัวเรือนเป็นทอง 10K นะคะ ทอง 10K นี้นาคหรือเปล่า ไม่ใช่นาคนะคะ เขาจะเหนือกว่านาคหน่อยหนึ่งค่ะ เขาจะเหนือกว่านาคหน่อยหนึ่ง และทำไมเขาไม่ทำ 965 เนื่องจากว่าเขาเป็นเมืองแม่ เป็นเมือง เนื่องจากว่าเขาเป็นเมืองใต้อาณานิคมของฝรั่ง แล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ชอบทองเหลืองๆอร่ามๆนะคะ เขาก็เลยผสมทองแดงจะเยอะหน่อยนะคะ สูตรผสมที่เจอของทางฝั่งที่ว่าเป็นชิ้นงานปรานากันนะคะ ก็จะเป็นแนวนี้ลักษณะนี้ แล้วก็ชิ้นนี้น้ำหนักดีค่ะ 6.17 กรัม ก้านเป็นก้านเกลียวนะคะ แล้วก็เป็นเพชรซีกแท้ที่น้ำสวย น้ำสวยและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆเลย ท่านใดที่ชอบชิ้นงานใหญ่ๆนะคะ ดูใกล้ๆได้เลย สวย แล้วก็ใหญ่และเป็นงานมือโบราณแท้ ดอกใหญ่เกือบจะ1เซนครึ่งแล้ว 1.3 มิล ใหญ่พอไหม อันนี้นะว่าใหญ่แล้วนะ ใหญ่แบบเจอมาที่เจอมาเนี่ย เล็กกว่านี้ทั้งนั้น อันนี้ 1.3 มิลนะคะ ก้านเป็นก้านเกลียวค่ะ ก้านเกลียวนี้บางคู่จะใหญ่กว่านี้มาก ถ้าเกิดใครที่ทันดูรูหูคุณย่าคุณยายนะคะ หรือต่างหูคุณย่าคุณยายโบราณนะ ก็จะเห็นว่าใหญ่กว่านี้มาก ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ใส่ต่างหูอาจจะเจ็บ แต่ถ้าใครที่ใส่ต่างหูอยู่บ่อยๆ ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าก้านเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าแบบปัจจุบันเนี่ยนิดนึง แต่ไม่ได้ใหญ่แบบที่ใหญ่มากนะคะ นึกออกไหมคะ ถ้าใครใส่ต่างหูบ่อยๆ เน้นว่าใส่ได้ ถ้าใครที่ไม่ค่อยใส่อาจจะเจ็บ ต่างหูนี้ใหญ่กว่าต่างหูก้านนะคะ ใหญ่กว่าต่างหูปัจจุบันนิดหนึ่ง อธิบายโดยละเอียดนะจ๊ะ ก็ก้านยาวนู่นไหมเกือบเกือบ 1.6 เกือบเกือบ 1.6 แล้ว ก้านยาวมาก เวลาใส่ก็แบบนี้เลย ท่านใดเคยมี ท่านใดต้องการมีทักได้เลยก็หมุนกันแบบนี้นะคะ ก็ slow life ค่ะ ใช้ชีวิตแบบ slow เหมือนอย่างยุคโบราณนะคะ สวยมากเลยอะพูดเยอะเพราะอะไร เพราะชมความสวยไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ มันสวยสะกดนะคู่นี้ สวยค่ะ ตัวจริงสวยด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพิจารณาดูด้วย เพราะว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอีก ใจคนเราแบบ ก็มีกันหลากหลายความเห็นนะคะ แต่ในสายตานาเนี่ย คู่นี้นะว่าสวยเลย สวยแล้วก็ใหญ่ดีด้วยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นอุบะไทยโบราณนะคะ เราจะเจอทรงนี้ได้น้อยมากค่ะ หรือถ้าเวลาเราเจอทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมเปียกปูนแบบนี้ เรามักจะไม่ค่อยเจอตุ้งติ้งค่ะนะ ส่วนใหญ่เราจะไม่เจอตุ้งติ้งตัวเมีย ใครที่ต้องการอุบะที่มีความสวยสะโอดสะอง แล้วก็เป็นอุบะตัวเมีย ดูเข้มแข็งแต่ก็อ่อนโยนในทีนะคะ และชิ้นนี้พิเศษตรงที่เขาเป็นเพชรซีกลูกโลกด้วย ปกติเราจะเจอเพชรซีกธรรมดา เพชรซีกเจียลูกโลกจะมีเนื้อเยอะกว่าเพชรซีกธรรมดาที่เจียแบบบางๆนะคะ เพชรซีกเจียลูกโลกจะมีเนื้อเยอะกว่า การกระทบแสงจะเยอะกว่า ชิ้นนี้ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมาได้สูงค่ะ 79 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ น้ำหนักดีค่ะ 10 กรัม มาในราคาส่ง 22,500 บาท วันนี้วันที่ 6 มีนาตอนนี้ทองขาดอีกไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยนะคะ จะ 36,000 แล้ว 36,000 1 กรัม ตกแล้ว 15.2 ใช่ไหม 36,000นะตีว่า 36,000 ไปเลยนะ เพราะว่าขาดนิดเดียว 36,000 หาร 15.2 ตกแล้ว 1 กรัมเท่ากับ 2,369 บาท ส่วนชิ้นนี้ 10 กรัม 22,500 บาท เปอร์เซ็นต์ทอง 79% แต่เปอร์เซ็นต์ที่นะคุยเมื่อกี้ 36,000 นั้นคือ 965 แต่เขาไม่มีเพชร อันนี้เรามีเพชร เพราะฉะนั้นคุ้มสุดคุ้มเกินคุ้มนะคะ และเพชรสวยๆทั้งนั้นเลย ต่อมาเรามาวัดกันค่ะ อันนี้ได้มาราคาถูกด้วย แล้วนาก็ส่งในราคาส่งนี่แหละค่ะ ถูกๆกันไปเลย อยากให้คุณที่รักงานโบราณนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เก็บได้เก็บเลยเพราะว่าราคาแบบดีมากๆ ดีที่ซื้อทันก่อนนะ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ถ้าซื้อช่วงนี้โอ้โหเขาไม่มีทางได้ราคานี้นะคะ อันนี้คือหูค่ะ หูกระต่ายใหญ่ดีกว้างดี เพชรซีกเจียลูกโลกค่ะ 1 2 3 3 ชั้น มีตุ้งติ้ง ใครที่มีตัวผู้อยู่ลองดูตัวเมียให้ครบ ใครที่ยังไม่มีก็เริ่มต้นด้วย ชิ้นนี้ได้เลย เจียลูกโลกเนี่ยโหหายากค่ะ อันนี้เทียบกับเหรียญ10นะคะ เหรียญ10ก็ไม่รวมห่วงนะจ๊ะ ไม่รวมห่วงบนแล้วก็ตุ้งติ้งข้างล่างไม่รวม ชิ้นงานสวยมากสุดคุ้ม คุ้มมาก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 กอไก่แบบ ล้านตัวไปเลย คุ้มจริงๆค่ะ เรายังคงอยู่ในหมวดโบราณกันต่อนะคะสร้อยสังวาล3สีค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,900 บาทนะคะ เป็นราคาเก่าเช่นเดียวกันค่ะ เรือนทอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 7.22 กรัม ความยาวมาถึงจุดตรงนี้นะคะ ก็คือ 16 นิ้ว ยาวรวมถึงตรงนี้เกือบจะ 19 ขอโทษค่ะ เกือบจะ 18 นิ้วนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เกือบ 18 นิ้ว ชิ้นนี้ขอบอกว่าทับทิมยอดสวย หลังเป็นหลังเบี้ยที่สวยนะคะ เม็ดยอดเป็นหลังเบี้ยที่สวยเลย ใครที่มีต่างหู3สีอยู่แล้วนะคะ ใส่ให้เป็นเซ็ตใส่ให้เป็นชุดเลยค่ะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ วันสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยแต่งชุดไทยไปเลย น่ารัก สายสร้อย สวยงาม ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วใหม่กริป เนี่ยชอบตรงนี้นะคะ ทับทิมหลังเบี้ยสวยมาก ตะขอนี่จะเป็นตะขอ 90 นะคะออกแรงนิดนึงค่ะ ออกแรงนิดนึงเวลาเราใส่ตะขอนะจ๊ะ สวยงามด้านหลังก็สวยงามใหม่กริบเลยนะคะ ใหม่กริบเลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่มีต่างหูสามสีนะ เชียร์เต็มที่เลยค่ะ ใส่ให้เป็นเซตกันไปเลยนะคะ ทับทิมแท้ มรกตแท้ แล้วก็เพชรซีกแท้แท้เลยจ้า สวยมาก ทับทิมพม่าหลังเบี้ยนะคะ งานนี้ล้อมเพชรเยอะเลย เม็ดละ 5 ตังเลยนะคะ 24 เม็ด รวมแล้ว 1 กะรัต 20 ตังค่ะ มาในราคาเพียง 24,800 บาท เรือนทอง 75% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.65 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรน้ำโดยประมาณ 97 ทับทิมสวยๆเลย ทับทิมคัดมาอย่างดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ คุณดูผิวได้เลยค่ะ ผิวทับทิมมันวาวปกติหลังเบี้ยเนี่ยปกติเลยนะ ธรรมชาติของเขาเลยจะมีเขาเรียกอะไรล่ะริ้วรอยตามผิวบนหน้า แต่ชิ้นนี้คือกริปน้อยมากนะคะ ที่จะจัดกริปแบบนี้มาได้ค่ะ แล้วก็คู่เขาไม่ได้เล็กนะคะ คู่ไม่ได้เล็กนะใครที่มีแบบหูแบบหนาๆนะแล้วก็ใส่ต่างหูเต็มๆแบบนี้นะคะโอ้โหสวยกริ้งเลยต่อมาเรามาดูความยาวก้านกันนะคะยาวดีอลังการมากสมกับเป็น คู่ที่แบบว่า นางเอกของเรื่องของวันนี้เลยนะคะ 1.3 เกือบ 1.4 เซนยาวอลังการดูกันอีกข้างหนึ่งด้วย ยาวมาก นี่ 1.4 ต่อมาเรามาดูแป้นนะคะ แป้นแล้วก็ด้านหลังตามนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูอีก แป้นแล้วก็ด้านหลังสะอาดสะอ้านสวยงามดีทุกประการ และที่สำคัญนะคะมาพร้อมใบเซอร์ Natural Ruby ก็คือทับทิมแท้ธรรมชาติแดงอมชมพูเขาจะอ่านตามจากหลังไปหน้า Red Pink อะไรเนี่ยนะคะแดงอมชมพูนั่นเองเมียนมาทับทิมพม่า และ เผาเก่า H มาอย่างเดียวเผาเก่าอลังการมากเผาเก่าท่านใดต้องการเก็บทับทิมเก่าเผาเก่าซึ่งตอนนี้ มีจำนวนน้อยแล้วนะคะที่จะปล่อยออกมาขายนะแต่ละที่แต่ละที่นะคะเขาจะเก็บเผาเก่าไว้ทั้งนั้นเลย จะมีแต่เผาใหม่ซะเยอะแล้วในตลาดท่านใดต้องการชิ้นนี้สวยๆแบบนี้ สบตากันอีกทีนึง ถ้าเป็นชิ้นที่ใช่ก็รับเลยค่ะทองจะขึ้นก็ขึ้นกันไปนะคะที่แน่ๆก็คือซาร่าไม่สนซาร่าจะขายราคาเก่าค่ะราคาเก่าชิ้นนี้ 1,590 บาทเป็นสร้อยคออิตาลี 9K อิตาลีจะมีความเหนียวกว่าสร้อยคอ ทั่วๆไปนะคะและก็มาในน้ำหนัก 0.71 กรัมค่ะความยาว 18 นิ้ว ความยาว 18 นิ้วมีตอกอิตาลีเรียบร้อยแล้วก็มีตอก 375 ขัดชุบมาให้เรียบร้อยแล้วเน้นย้ำว่าเป็นเส้นเล็กๆบางๆบางๆเล็กๆเล็กๆบางๆเน้นเลยนะคะใครที่ต้องการงานเล็กๆน่ารักน่ารักใส่แบบบางๆเล็กๆก็ดูชิ้นนี้ได้ อิตาลีแท้ 9K เนี่ยน่าจะเนี่ยค่ะ AU 375 อิตาลีนะคะ แล้วก็เช็คสปริงค่ะเวลาเราซื้อ งานอิตาลีนะคะที่เป็นทองที่เป็นสร้อยคอที่เป็นทองอะไรล่ะ ที่เป็นสร้อยคอนะคะเราต้องเช็คสปริงสปริงดีนะคะ เส้น เล็กนะ เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำเลยนะ เล็กนะคะ แล้วก็ อย่าคิดด้วยว่า จะใหญ่ เดี๋ยวรับไปนะกลัวว่าเล็กกว่าที่คิด อีกนะโอ้โหตรงนี้บ้านหมุนอีกเล็กกว่าที่คิดคือคิดไว้เลยว่าเล็กมากๆนะคะคิดไว้เลยว่าเล็กมากแล้วก็ราคาก็เล็กมากราคาเก่าด้วยท่านใดชอบชิ้นไหนในวันนี้5รายการก็ บอกมากันมาได้เลยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ